ค่ะ จิ๋วนะคะ วันนี้เป็นเจ้าของฟาร์มอยู่สุรินทร์ค่ะ ก็อยากจะ ให้มาเห็นฟาร์มของเราว่าเราประสบผลสำเร็จในการเลี้ยงหมูเนี่ย มันเป็นยังไง การเลี้ยงหมูที่จะให้ประสบผลสำเร็จมันจะต้องอยู่ที่ 1 ระบบการจัดการฟาร์ม 2 ก็คือระบบอาหาร อาหารถึงถ้าไม่มีตัวช่วย ก็อาจจะเป็นไปตามระบบอาจจะ 4 เดือน แล้วก็ได้100 โล แต่ที่ฟาร์มประมาณ 3 เดือน100 โลแล้วค่ะ บางตัว100 โลขึ้นแล้ว ถามว่าเคล็ดลับของเรามีอะไรครับของเราไม่ยากของเราใช้ของ Dmolt Plus เป็นอาหารเสริมของสุกร นะคะ การใช้ของเราเนี่ย มันทำให้เราเห็นว่าสุกรของเราเนี่ย โตแล้วอ้วน แล้วมีน้ำหนักดีเนื้อแน่น และที่สำคัญเนี่ย ผิวหนังของเขาจะเป็นสีชมพูสวยมากสวยมาก Dmolt Plus ดูดซึมง่าย เวลาเราให้หมูกิน หมูเขาจะกินเก่ง แล้วทำให้เขาอะสุขภาพดีแข็งแรง เดี๋ยวลองเข้าไปดูในฟาร์มว่า หมูของเราเนี่ย เป็นยังไง จะเป็นอย่างที่จิ๋วพูดไหมคะ ไปดูกันค่ะ อันนี้คือหมูที่เราขุนนะคะ หมูนี้คือที่เราขุน3 เดือนกับอีก 9 วันค่ะ100 โลขึ้นแล้ว เขาจะสวยและเป็นรุ่นที่สวยมากอ้วนตัน กินเก่งกินเก่งค่ะ อันนี้ตอนเช้ากินไปแล้วกินไปแล้วรอบหนึ่งถ้าให้อีกก็คงกินอีก เหมือนกินไม่อิ่ม แต่ถ่ายน้อย ถ่ายมูลออกมาเนี่ยถ่ายน้อย แต่ว่าทำไมตัวเขาแบบอ้วน ถ่ายน้อยเหมือนกินน้อย แต่ทำไมตัวเขาแน่น เนี่ยคือผลของการใช้ Dmolt Plus จากหมูที่เราเคยเลี้ยงเราไม่เคยใช้ Dmolt Plus มันก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือประมาณเกือบ4 เดือนเขาถึงจะแตะ100 โลค่ะ ซึ่งเราจะเสียเวลาไปอีกประมาณ ครึ่งเดือนหรือ1 เดือนกว่าๆเลยนะคะ มันจะแตกต่างจากที่เราใช้ Dmolt Plus หมูก็จะอารมณ์ดีเขาจะกินได้เยอะเพราะก็กินได้เยอะ กินได้เยอะแล้วเขาก็ กินได้เยอะเขาร่าเริงเขาวิ่งเขาเหนื่อยเขาได้ออกกำลังกายแล้วเขาก็นอน แล้วสักพักเขาก็ลุกขึ้นกินอีก ให้อีกก็กินอีกค่ะ ให้อีกก็กินอีก ค่ะ วิธีการให้หมูเขาได้อาหารเสริมจาก Dmolt Plus นะคะ เป็นวิธีการที่เราใช้ในฟาร์มว่า อาหารเสริม Dmolt Plus ต้องให้น้องเขากินยังไง ต้องให้หมูเขากินยังไงนะคะ ไม่ยากค่ะ อันนี้จริงๆแล้วคือ 1 ช้อนต่ออาหาร 1 กิโลนะคะ 1 ช้อนต่ออาหาร 1 กิโล ซึ่งในถุงนี้ ใช้ผสมให้หมูเนี่ยได้ถึงประมาณ 3-4 กระสอบของอาหารนะคะ ซึ่งจะลดต้นทุนเราไปเยอะเลย การให้ก็ไม่ยาก เราไม่ได้เขาบอกว่า 1 ช้อน แต่เราเนี่ยเรากะเอาเลย เรากะเอาเลย ซึ่งก็ไม่ต่างจากคำว่า 1 ช้อนก็ หมูก็กินดีค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เรากะได้ค่ะ กะได้ เขาชอบ เคล็ดลับเลี้ยงหมูยังไงให้รวย เนี่ยเลย ใช้นี่เลย Dmolt Plus เพราะว่าเขาจะช่วยเราลดต้นทุน จากที่เราเลี้ยง4 เดือนจะได้100 โลเนี่ยเราเลี้ยงแค่3 เดือนเราก็ได้ละหมูเขากินเก่ง เนื้อแน่นโตไว3 เดือนได้100 โลขึ้น ค่ะ หมูร่าเริงค่ะ ผิวสีชมพูกินเก่ง กินน้ำเก่ง ระบบขับถ่ายดีไม่มีเหลวค่ะ ไม่มีถ่ายเหลว อารมณ์ดีค่ะ ถึงเวลาคือ 3 เดือนไม่ผิดหวังเลยค่ะ ที่ฟาร์มตั้งแต่ใช้100 โลขึ้นค่ะ มั่นใจได้เลยว่า เลี้ยงหมูถ้าใช้สูตรนี้ใช้ Dmolt Plus มันทำให้คุณเลี้ยงหมูในระยะสั้น แต่ได้ผลกำไรดี เลี้ยงหมูโตไวเนื้อแน่น ขายง่าย คนซื้อก็ชอบ เนื้อเยอะค่ะ อยากเชิญชวนมาใช้ด้วยกันค่ะ